ก็กราบสวัสดีพบกับผม Taeauto RacingThailand นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอุปกรณ์การออกทริปนะครับผมก็นี่คืออุปกรณ์ของผมนะครับที่ใช้อยู่ปัจจุบันเลยนะครับผม ก็อย่างแรกครับผมก็จะมีถุงมือนะครับ นี่คือถุงมือที่ผมใช้ปัจจุบันนะครับ ก็ตรงนี้จะแข็งนะครับ แล้วก็ตัวถุงมือจะเป็นหนังนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่หนังแท้นะน่าเป็นหนังเทียมนะครับ ราคาก็ปานกลางนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตัวเก่านะครับทำจากผ้าหมดเลยนะฮะก็สังเกตดูนะฮะสภาพเยินมากนี่คือใช้งานจริงครับนิ้วทะลุแล้วฮะ <laughs> ก็เนี่ยครับมีกะตรงนี้นะฮะกะตรงแล้วก็สามารถทัดได้ด้วยนะฮะทัดหน้าจอโทรศัพท์ได้นะครับ รุ่นนี้ก็ทัดได้เหมือนกันครับ แต่ว่าตัวนี้จะแพงกว่านะครับ เนื่องจากเป็นหนังนะฮะสังเกตดูตรงข้อนะฮะตรงข้อมือนะฮะตรงนี้จะยาวตัวนี้จะยาวกว่านะฮะล็อกไบเกอร์อันนี้ก็เป็นล็อกไบเกอร์เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นผ้านะฮะจะแค่พอดีกับมือนะครับผม ข้อดีของผ้าคือมันนิ่มมันสบายมันระบายอากาศดีนะครับซักแล้วก็แห้งไวนะครับ ส่วนหนังนี่ก็ต้องบำรุงดีๆนะฮะเอาผ้าเช็ดดีๆนะครับผม ผมไม่เคยซักเลย เพราะมันเป็นหนังนะฮะกลัวมันเหม็นก็ไปตากแดดอะไรเงี้ยผึ่งลมนะฮะก็ไม่ค่อยดูแลอะไรมันมากครับ ก็สภาพก็เยินแล้วอ่ะเรามาดูส่วนต่อไปครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นการ์ดครับ การ์ดตัวนี้ผมมีแต่ว่าผมจำได้ว่าผมใช้ได้ไม่กี่ครั้งเอง อันนี้เป็นการ์ดสองนะครับผม ก็ใช้แค่ครั้งเดียวนะฮะ ตอนไปทริปภูทับเบิกนะครับผม แล้วก็ต่อไปจะเป็นการ์ดเข่านะฮะ การ์ดเข่าก็ยี่ห้อเดียวกันนะฮะ ซื้อเป็นเซตนะฮะ มาทั้งคู่นะฮะ ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะฮะ การ์ดก็การ์ดอ่อนนะฮะ ไม่แข็งมากครับ เป็นพลาสติกนะฮะ ก็ตามราคาครับผม โอเค ต่อไปก็จะ ต่อไปก็จะเป็นเสื้อครับ ต่อไปก็จะเป็นเสื้อ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของก่อน พื้นที่จำกัดนะฮะ ถ่ายในห้อง <laughs> ต่อไปก็จะเป็นเสื้อนะฮะ เสื้อผมแนะนำเป็นเสื้อแขนยาวระบายอากาศง่ายๆนะฮะ ระบายอากาศดีนะฮะผมก็ผมแนะนำเป็นเสื้อทั่วไปครับ แขนยาวครับ ผ้าบางๆ เสื้อกีฬาอะไรประมาณนี้ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อ เป็นเสื้อว่ายน้ำนะฮะ สังเกตดู <laughs> ตัวนี้ก็จะดีมากเลยครับผม กันแดดกัน น้ำนะฮะได้ดีเยี่ยมครับแห้งง่ายครับ เบาด้วยน้ำหนักเบา นะฮะ อ่ะมาดูในส่วนต่อไปครับเป็นเสื้อการ์ดนะครับผม ตัวนี้ก็ใส่บ่อยอยู่เหมือนกันครับผมสภาพก็ยับเยินครับตัวนี้ได้อานิสงส์มาจากรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนอีกทีนะครับผมคือได้มาฟรีอะฮะ <laughs> แล้วก็อีกตัวนี้ผมซื้อมานะฮะตอนมันเซลล์ที่ร้าน สามสองศูนย์ เอส พี นะฮะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะผม ก็ถ้าแท้นี่หลายบาทอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็กันได้นะฮะมีการ์ดศอกการ์ดหัวไหล่แล้วก็มีการ์ดหลังตัวนี้จะเป็นการ์ดหลังแบบนูนๆเลยนะฮะสวยครับเหมือนนักแข่งเลย อีกตัวหนึ่งจะไม่จะไม่มีการ์ดนูนๆนะแต่ว่าจะมีแผ่นการ์ดเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะ จะมีรูระบายอากาศอะไรเงี้ยฮะ ตัวนี้ตัวนี้จะไม่มีซับในนะฮะจะเป็นแบบปกตินะฮะก็จะเป็นตะข่ายนะฮะ ทะลุโปร่งแสงนะครับก็อากาศไหลผ่านได้ดีนะฮะส่วนตัวนี้จะแบบ ปะทะลมก็คือลมจะเข้าน้อยมากครับผม ถ้าขี่ตอนหน้าหนาวก็น่าจะสบายครับแล้วก็มีซับในด้วยครับเห็นไหมฮะ ซับในอีกชั้นหนึ่งนะฮะ สวยงามนะฮะ ถือว่า มียังดีกว่าไม่มีนะครับผมก็ขี่ทางไกลก็ควรจะซื้อติดไว้นะครับผม แล้วก็เราพูดถึงส่วนต่อไปครับเป็นโม่งครับโม่งตัวนี้จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะขอให้คุณใส่นะฮะพอดีกับหัวนะฮะ ใส่สบายนะครับไม่ฝืนเกินไปนะฮะ ก็จะรีวิวอะไรอีก โอเคอะยังไม่จบเรื่องเสื้อแล้วกันเรื่องเสื้อนี่ก็ขนาดก็ ผมแนะนำให้ไปลองที่ร้านเอานะฮะอย่างตัวนี้ครับเป็นไซส์ S ตัวนี้ไซส์ S ก็ใส่พอดีผมนะครับแต่ว่าก็คือลอยมานิดนึงนะฮะลอย ต่ำกว่าเอวนิดนึงครับเอ้ยลอยสูงกว่าเอวนิดนึงครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ แอล ตัวนี้จะคือคือเลยเอวผมเลยนะ <laughs> ตัวใหญ่มาก แต่ก็ใส่ใช้งานได้นะฮะแต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้ใส่บ่อยมากครับผมรู้สึกชอบตัวนี้นะฮะตัวนี้มันหนักไปครับเป็นหนัง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนต่อไปครับเป็นเสื้อกันฝนครับ ตัวนี้เป็นเสื้อกันฝน ราคาไม่แพงมากครับสองร้อยนะฮะหาซื้อทั่วไปครับตามหงตามห้างอะไรเงี้ยเออ นะ ก็ เอาง่ายๆอย่างนี้นะฮะก็มีดูสภาพนะนี่ยังไม่ได้ล้างเลย <laughs> สกปรกมาก มีฮู้ดนะฮะก็ เสื้อกันฝนธรรมดาทั่วไปนะฮะ มาดูส่วนต่อไปครับ หมวกกันน็อกครับ หมวกกันน็อกผมก็จะใส่เป็นเต็มใบนะครับ ตัวนี้ก็ ใส่ได้นะครับทุกทริปเลยนะฮะส่วนมากผมจะชอบใส่เต็มใบผมจะมี วิวมอล่าใบหนึ่งแล้วก็ เอช ซี ใบหนึ่งนะครับก็ ใช้งานได้ดีครับผมชอบเต็มใบมากกว่านะผมไม่ชอบครึ่งใบอะแล้วแต่คนชอบนะฮะ ก็แนะนำเต็มใบก็ปลอดภัยดีนะครับผมก็มี ติดกล้องติดไมค์นะฮะติดบลูทูธนะฮะ แล้วก็ชิลเป็นประหลอดครับสาเหตุที่ชิลเป็นประหลอดเพราะว่าผมไม่มีกระจก ด้านในนะครับผมก็เลยเลือกเป็นชิลประหลอดนะครับผมแต่ว่าขับกลางคืนก็อันตรายนะฮะ แล้วก็อยู่ที่ความชำนาญของคนด้วยนะว่าใช้จนชินหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็ ถ้าใคร มีแว่นในตัวก็ไม่แนะนำให้เปลี่ยนเป็นชิวประหลอดนะครับผม ก็โอเคครับ มาดูส่วนต่อไปเป็นกระเป๋าครับ นี่คือกระเป๋าคาดเอวผมนะฮะ ยี่ห้อก็นี่เหมือนเดิมครับ ต่อไปก็ ไม่ถูกไม่แพงครับ ร้านสามสองศูนย์ครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋า คาดเอวนะครับ มีสอง มีสองใบนะฮะ ใบเล็กกับใบใหญ่ ก็พันห้าฮะ ถูกๆ แล้วก็มีอุปกรณ์อะไร อันนี้เป็นกล้องถ่ายรูปธรรมดานะฮะ รุ่นเก่าละ Canon เอ็ม สิบ นะฮะ มีอะไรครับ มีไฟแฟลชครับ อันนี้มีประโยชน์ กับผมมากเลย แทนไฟฉายได้เลยนะ มันสามารถปรับแสงได้ฮะ ตอนนี้น่าทานน่าได้หมดละเนี่ย จะเปิดไม่ไม่มีอ๋อไม่มีไฟละ ทานหมดแล้วฮะ ไม่เป็นไรครับ ก็คือเป็นแสงสว่างที่สุดยอดมาก ผมพูดเลย สว่างมาก สว่างกว่าไฟฉายอีก ก็มีข้อดีครับ เก็บไปก็เป็นอุปกรณ์เอาไว้ใช้ได้ครับ แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าเก็บแบต เก็บแบตของ GoPro แล้วก็เคส GoPro นะฮะ อันนี้เป็นเคสกันน้ำนะฮะ แล้วก็ GoPro ที่ผมใช้อยู่เป็น GoPro สี่ Silver นะฮะ แบบนี้ก็เป็น แท่นชาร์จนะฮะ ไม่มีอะไร นี่ก็เป็น กล่องไม้กันสั่นครับ ที่ใช้อยู่นะฮะ หน้าตา อันนี้ก็จะเป็น ไม้เซลฟี่ครับ ไม้เซลฟี่ก็ยี่ห้อธรรมดาครับ ไม่ได้ไม่แพงครับผม Shopee Lazada เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวอะไร เราจะรีวิวอะไรอีก โอเค ครบแล้วนะฮะ แล้วก็เราจะมารีวิวอุปกรณ์ทำความสะอาดครับ อุปกรณ์ทำความสะอาดก็จะมีเนี่ยครับ ยี่ห้อเนี้ยฮะ ก็ สามารถทำความสะอาดหมวกได้นะฮะ ทำความสะอาดภายในหมวกครับ ฉีดเข้าไปครับ มันจะเป็นโฟมครับผม ฉีดแต่มันแบบ มันจะฆ่าเชื้อ เชื้อโรคนะฮะ ฆ่าแบคทีเรียนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ ยี่ห้อนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ยี่ห้อเดียวกันครับ ดูสภาพกระป๋องสนิมขึ้นละ อันนี้ก็จะเอาไว้ฉีดชิวนะครับ ก็ เป็นฉีดชิวกันน้ำเกาะกระจกนะฮะ เกาะชิวหน้าอะไรเงี้ยฮะ ตอนนี้ผม มันดูดูสภาพกระป๋องเนี่ยเก็บไว้นานนะ ไม่ได้ใช้เลย ก็อุปกรณ์ออกทริปคร่าวๆผมก็จะมีเท่านี้นะครับ ส่วนพวก รองทงรองเท้าก็จะเป็นแบบธรรมดา ผ้าใบธรรมดานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับผม กางเกงก็กางเกงยีนธรรมดานะฮะ ไม่ใช่กางเกงยีนที่มีกาดนะฮะ ก็คือใช้กาดเข่าแทนนะครับผม ก็ใช้งานได้เหมือนกันครับ เป็นการประหยัดงบเป็นในตัวครับ ไม่ต้องลงทุนเยอะ แต่ว่าปลอดภัยนะครับผม ก็ คร่าวๆก็จะมี ประมาณเท่านี้นะครับผม ส่วน การขับขี่บนถนนเวลาออกทริปนะครับผม ก็ เรามีอุปกรณ์ที่พร้อมแล้ว แล้วก็ ต่อไปนะครับ เราก็จะ ศึกษาเรื่องเส้นทางนะครับ ของทริปนั้นๆนะครับผม แล้วก็ ตรวจสภาพรถนะครับ เช็ครถของตัวเองให้พร้อมนะครับ เช็คยาง เช็ค เช็คเกี่ยวกับรถนะครับผมให้มันปกติทุกอย่างว่าระบบไฟอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ให้ศูนย์เช็คให้นะครับผมถ้าจะไปออกทริปต่างจังหวัดไกลๆหรือว่าค้างคืนนะครับก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับ อ่าผมเกือบลืมอีกอย่างครับ ก็ต้องออกทริปไกลนะฮะ อย่างผมเป็นรถเล็กนะฮะคลิกร้อยห้าสิบนะครับผมก็จะมีถังน้ำมันสำรองนะครับถ้าผมออกทริปไกลอย่างเช่นภูทับเบิกผมก็จะเป็นถังน้ำมันสำรองตัวนี้ หาซื้อได้ทั่วไปครับตามปั๊มน้ำมันนะฮะก็จะเป็นปี๊บสีเงินแบบนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจุได้กี่ลิตรนะแต่ว่าราคาไม่แพงครับประมาณหกสิบกว่าบาทเองผมซื้อที่ปั๊มเชลนะไอ้ กระปี๊บกระป๋องเนี่ย ครับผมก็หาซื้อได้ครับ แล้วก็ ใส่ใต้เบาะนะครับแล้วก็มีซื้อกลวยมาเพิ่มแล้วก็เติมได้เลยนะครับผม ก็ ทำให้เราสะดวกยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็การ การเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับผมน้ำมันหมดอะไรเงี้ย หรือว่าฝากชาวบ้านไปซื้อน้ำมันก็ให้ปี๊บเข้าไปได้นะครับผม อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องการเดินทางกันต่อ เดินทางแล้วก็ต้องคำนวณเส้นทางต้องดู อ่าคำนวณเวลานะฮะอ่าแล้วแต่คนนะฮะว่าเออจะ fix ว่าเออจะไปนี่นี่นี่นะเราต้องเช็คเราต้อง fix เวลาให้พร้อมนะครับผมก่อนจะไปนะครับต้องเตรียมความพร้อมให้พร้อมหน่อยนะฮะ ก็ จะไป แก้ไขสถานการณ์เอาข้างหน้ามันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะฮะก็คือถ้าอยากค้างคืนก็ต้องจองที่พักอะไรประมาณนี้จองที่พักล่วงหน้าหรือไม่มีก็ต้องรีบหาก่อนมันจะค่ำจะมืดนะฮะจะลำบากนะครับผม ก็ส่วนมากผมไม่เคยนอนเต็นท์นะผมก็จะ มีการโทรจอง โรงแรมโทรจองรีสอร์ทอะไรล่วงหน้านะครับผม ไปออกทริปอะไรเงี้ยฮะ นอกจากเช้าเย็นกลับครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็ใส่อุปกรณ์พวกนี้แล้วก็ออกลุยได้เลยครับ ก็ดูเส้นทางแป๊บนึงอะไรเงี้ย ครับผม แล้วก็ มีอะไรอีก ก็คร่าวๆจะมีประมาณนี้นะครับผมเรื่องการออกทริปนะครับผม ก็ตามงบครับ เราจะไปไหนจังหวัดไหนแล้วก็คำนวณค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะครับผมเพราะว่า อาจจะมีการสิ้นเปลืองได้นะถ้าเราไม่คำนวณให้ดีๆนะครับผม ก็โอเคครับ มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับผมจะรีวิวอุปกรณ์ของรถผมนะครับที่ใช้ในการออกทริปนะครับก็ยังไม่มีอะไรมากครับก็ เดี๋ยว มารีวิวคลิปต่อไปนะครับผม ก็โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับผมใหม่ที่ช่อง Taeauto RacingThailand แล้วตอนนี้ผมมาขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดสั่นกระดิ่ง